สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่อง Arjak90s พาไปดูนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กันนี่นะครับ เสือตั้มอยู่กันที่งานนี่นะครับ งานกาชาดครับผมสวนลุมครับ ไปดูกันครับ ข้างในมีอะไรเที่ยวมีอะไรเล่นกันครับ งบเท่าไหร่ตั้ม ห้าร้อย ห้าร้อยพอ คนละร้อยพอ เรามาดูกันคนละร้อยพวกผมจะได้กินอะไรมั่งนะครับ ในงานกาชาดนะครับร้อยเดียวพอ รู้ว่ามึงมีตังค์ไอ้ตั้มแต่คนละร้อยพอนะครับ เป็นคอนเทนต์นะครับ ดูกันครับว่าได้อะไรกินมั่งครับผม ดูคนนั้นเพื่อนดูความเยอะของคนนะครับ ดูความเยอะของคนนะครับผม นี่ยังไม่ถึงประตูทางเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ อนุสาวรีย์อยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือผมนี่นะครับ นี่คืออนุสาวรีย์นะครับ นี่นี่นะครับ คนเยอะจริงๆครับผม มีน่าจะมีถึงวัน วันที่เท่าไหร่วะแต่มีสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ บริเวณประตูหน้าก็มีนี่นะครับ จุดตรวจนะครับ จุดตรวจ เพื่อความเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ ฮะมีท่าน ฮะมีเจ้าหน้าที่มาให้ความอำนวยความสะดวกนะครับ ตลอดงานเลยนะครับ งานก็คนเยอะมากนะครับ ขนาดวันธรรมดานะครับผม ไปเดี๋ยวเราปล่อยตั้มเฟ้งไปก่อนนะครับ เดินเดินลอยลอยไปก่อนหนึ่งหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเจกอาศัยถ่ายไปก่อนอย่างเดียวนะครับ กำลังกำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปนะครับ จุดชมวิวจุดถ่ายรูปอะไรเยอะเลยนะครับ ก็ โดยปกติอ่ะเรามากลางวันก็สวยอยู่แล้วครับสวนลุมอ่ะตอนนี้ตอนคืนเขาก็ประดับไฟที่ต้นไม้อะไรพวกนี้สวยมากเลย ไปครับ เดี๋ยวเจกจะพาไปดูตามซุ้มต่างๆนะครับ ว่ามี อ่า ทางหน่วยงานรัฐอะไรเขามาจัดซุ้มอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ร้านปลาหมึก ราชาปลาหมึกนะเพื่อน ไอ้ตั้มมึงซื้ออะไร ซื้อบัตรตักไข่นะเพื่อนร้อยหนึ่ง อันนี้ของเจกนะครับผม อันนี้ อันนี้ของเจกนะครับ ขอบคุณครับ เอได้มาแล้วนะครับ อันนี้ของเจกนะครับผม ตั้มมึงได้เลขอะไรมั้งวะ ได้เลขอะไรมั่ง เบอร์หนึ่งหมดเลย เออ กูได้นี่หนึ่งสองสามเนี่ย
สี่ใบหนึ่งร้อยบาทนะครับใบหนึ่งร้อยบาทเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นี่นะครับของผมนะครับเพื่อนๆได้กะละมัง แล้วก็น้ำโออิชิแล้วก็ Tupperware เนี่ยดี Tupperware มีตัวล็อกสี่อันเลยแล้วก็ถุงอะไรถุงผ้าตั้มได้อะไรวะ
น้ำ
น้ำอะไรบ้างวะ
น้ำมะขามน้ำมะขามกับกะละมัง
น้ำสองขวดเลย
สามขวด
กะละมังนี่เขารู้ใช่ไหมว่ามึงโดนเมียไล่ออกจากบ้าน
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องจริงดิไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะ เนี่ยนะครับสุดท้ายเงินคนละร้อยนะครับเจกกับตั้มนะครับก็จะได้นี่มานะครับ ไปโดนทหารเขาลอกขายคูปองมานะครับ ได้กำมังมาใช้แทนครับผม
ยังมีอยู่เยอะแยะมากมายนะจ๊ะ บัวลอย หมดแล้วนะบัวลอย มีบัวลอยก่อนค่อยกลับ
อ่านี่ผู้คนเริ่มทยอยกลับแล้วนะครับแต่ยังของยังขายอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขาเลิกกี่โมงนะครับเพราะว่ามาดึกด้วย นะครับตรงนี้เป็นโซนขายของกินนะครับผม นะโทรศัพท์เนี่ยไม่ขาดเลยนะด้วย
กูคุณละ
หล่องานหล่องานโทรศัพท์แม่งไม่ขาดเลย
ไอ้คุณละ
นะ เดี๋ยวออกคลิปนี้ไปนะรวมมาสองคลิปนั้นไปนะบ้านมึงแตกแน่เคยดูเหอะ
บ้านไม่มี
<laughs> หน้าใสซะด้วย
ไม่มีบ้านให้อยู่
มาครับเพื่อนๆเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมั่งตั้มหน่อยเอาดูของดิ ทีละ เลขเลขอะไรน้ำนี่เลขอะไรเนี่ย
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง น้ำหนึ่งอันนี้สอง กะละมังกะสอง
นะ
กะละมังกะสอง
ดูกล่อง Tupperware หน่อยได้ว่าของกู มึงเอาซ้อนกันหน่อยวะถือง่าย
มีที่ล้างจานมานั่งล้าง
ๆดูแล้วแม่งเราจะลำบากกว่าเพื่อน
มามอไซค์นะ
เจอของใหญ่เออ
บอกมาเอาของใหญ่ไม่ใช่มาเอากะละมังกลับบ้าน มาสักมาสักแถมน้ำนะ
ใช่เหรอมึงมีสามขวดเอง
คนละขวดไปเนี่ยมีอยู่สี่ขวด
เฮ้ยโหสีแม่งโคตรขึ้นกล้องเลยว่ะ ไงตามสีมึงแทงร้านไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เขาเหยียบ ก็เลยเอาอะไรมาดู
ฮะ
ตอนนี้เขาเหยียบ
อ่ะ นี่อะไรกัน <laughs> มีแต่ของน่ากิน มีแต่ของน่ากิน เลือกไม่ถูกเลยขนาดเขาเริ่มเก็บแล้วเนี่ย มีอีกหลายวันนั้นเพื่อนมาเที่ยวกันครับ
โอ้จานไหนเกิด
ฟูกุเจ้าหนึ่งใส่จะอร่อยนะ คนซื้อเยอะทีเดียวนั้นเพื่อนน่าจะอร่อย ร้านนี้ก็น่ากินนั้นเพื่อนไข่ปลาหมึก นะกำลังนะกำลังนะ นะอยากรู้ไหมเพื่อนว่ามันทำอะไรอยู่ เดี๋ยวจะจะไปสิงให้ดูนะดูนะเดี๋ยวดูมันเขินนะเดี๋ยวดูมันเขิน เดี๋ยวดูมันเขินนะเดี๋ยวดูมันเขิน แป๊บนึง งาเขินแล้วเห็นนะเขินแล้วนะเห็นนะ มึงทำอะไร งา กลัวลง YouTube นะอันเนี้ยกูไม่ตัดด้วยจริง แล้วแต่ เรามากันอีกทางครับมันดูยากหน่อยเดี๋ยวเรา เดินออกทางนู้นนะครับเราถามพี่เจ้าหน้าที่กันแล้วนะครับเขามาดูแลงานนะครับนี่ พี่เจ้าหน้าที่เขตนะครับเขามาช่วยดูแลความสะอาดในงานนะครับผม งานใหญ่แต่เรามาดึกครับไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันโตเตะอยู่ <laughs> เออหล่อไงคนหล่อก็ช้าหน่อยธรรมดาเออหยวนหยวน แต่ที่รู้อะเมื่อกี้ไม่ตัด นี่นะครับเพื่อนๆในงานก็จะมีนี่นะครับสลากกาชาดนะครับบำรุงสภากาชาดนะครับเงินทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเจกจะมาซื้อนี่นะครับ อ่าอุดหนุนสภากาชาดหน่อยครับผม อ่านี่ครับเอาหนึ่งใบครับผม ครับ อ่าหยิบได้เลยครับเอาใบเดียวผมให้เลือกเลย อ่า ใบไหนก็ได้ครับ
เป็นใบนี้นะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วยเขียนเบอร์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อ๋อตรงนี้ นี่นะครับเลขของผมนะครับ เดี๋ยวถ้าถูกนะครับจะตั้งบริษัทนะครับ เนี่ยที่ซื้อคือจุดประสงค์เดียวกับเหมือนเราซื้อหวยอ่ะเราซื้อหวยรัฐบาลใช่ป่ะเราก็จะได้ถนนใช่ป่ะเราก็จะได้ถนนแต่ถ้าเราซื้อนี่เขาก็จะเอาไปบำรุงสภากาชาดเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับสุขภาพพวกเราอ่ะเกี่ยวกับโรงพยาบาลอ่ะนะครับก็ นะทำบุญนะครับผมถูกไม่ถูกก็ว่ากันอีกเรื่องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมผมกับตั้มก็ลากันไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ